นิยายเรื่องสั้นเรื่อง บ้านสวนของพ่อสามี แค่ไหนกันที่เรียกว่าทนได้ คำถามนี้วนอยู่ในหัวของขวัญมานานแล้ว ตั้งแต่วันที่เธอรู้ว่าสามีของตัวเองมีผู้หญิงคนใหม่ และไม่คิดจะกลับมาแก้ไขอะไรทั้งนั้น คำว่าเมียเก่าถูกยัดเยียดมาให้เธอโดยที่ไม่ทันตั้งตัว สุดท้ายเธอเลือกเดินออกมาพร้อมกระเป๋าเสื้อผ้าเพียงใบเดียว และหัวใจที่ไม่เหลืออะไรให้เสียอีก บ้านสวนของพ่อสามี ขวัญก้าวลงมาจากรถกระบะที่พ่อสามีส่งคนไปรับ เธอยืนมองบ้านไม้สองชั้นที่ล้อมรอบด้วยต้นไม้และสระน้ำกว้าง ด้านข้างมีโรงเรือนเก็บอาหารปลาและอุปกรณ์ทำสวน กลิ่นดินหลังฝนตกยังคงลอยคลุ้งในอากาศ มาถึงแล้วก็เข้าไปก่อนเถอะ เสียงทุ้มของลุงแสวงพ่อสามีของเธอดังขึ้น เขาเป็นชายวัยห้าสิบต้นๆ ผิวเข้มจากการทำงานกลางแดด หน้าตาเคร่งขรึม แต่สายตาไม่ได้ดุดันเหมือนที่เธอเคยกลัวตอนแต่งงานเข้ามาบ้านนี้ใหม่ๆ ขวัญพยักหน้า เธอรู้ดีว่าการมาที่นี่ไม่ใช่เพราะความเมตตาอย่างเดียว แต่เป็นเพราะพ่อสามีต้องการคนช่วยงานเลี้ยงปลาในสระ ฉันไม่รังเกียจงานหนักค่ะลุง ขอแค่มีที่อยู่ที่กิน ฉันช่วยลุงได้ทุกอย่าง ลุงแสวงไม่ได้ตอบอะไร เขาแค่พยักหน้าแล้วเดินนำไปที่ห้องพักของเธอ มันเป็นเรือนไม้เล็กๆ อยู่ถัดจากตัวบ้าน มีมุ้งสีขาว พับเก็บไว้ข้างเตียง ไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าหรูหรา แต่ก็สะอาดสะอ้าน พักผ่อนก่อน พรุ่งนี้ค่อยมาดูงาน คำพูดสั้นๆนั้นทำให้ขวัญรู้ว่า อย่างน้อยก็มีพ่อสามี ก็ยังให้โอกาสเธอได้เริ่มต้นใหม่ในที่แห่งนี้ เช้าวันใหม่ ตื่นได้แล้ว มากินข้าวก่อน แล้วเดี๋ยวจะไปดูวิธีผสมอาหารปลากัน เสียงเคาะประตูทำให้ขวัญสะดุ้งตื่น เธอรีบลุกขึ้นมาเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นเสื้อผ้าเรียบง่าย ก่อนจะเดินออกไปที่ครัวกลางแจ้ง ลุงแสวงนั่งรออยู่ กับข้าวในชามเป็นอาหารบ้านๆ แต่หอมชวนกิน ขอบคุณค่ะลุง เธอตักข้าวใส่จานเงียบๆก่อนจะได้ยินเสียงอีกฝ่ายพูดขึ้น อยู่ที่นี่ไม่ต้องเรียกว่าลุงก็ได้ ขวัญชะงักเงยหน้ามองเขาอย่างไม่มั่นใจ แล้วจะให้เรียกว่าอะไรล่ะคะ ลุงแสวงสบตาเธอก่อนจะตอบสั้นๆ ตามใจเธอ หลังจากอาหารเช้า ขวัญเดินตามลุงแสวงไปยังเพิงเก็บของข้างสระน้ำ ลมเย็นโชยมาเบาๆ แสงแดดอ่อนๆ ทำให้เธอรู้สึกผ่อนคลายขึ้น แม้ว่าจะยังไม่ชินกับการใช้ชีวิตที่นี่ ลุงแสวงเปิดประตูโรงเก็บของ ด้านในมีถุงอาหารปลาวางเรียงอยู่ รวมถึงถังพลาสติกและกระสอบข้าวบด ที่นี่เราไม่ใช่แค่อาหารสำเร็จรูป แต่ต้องผสมเองด้วย เขาหยิบถังใบหนึ่งขึ้นมา ส่วนใหญ่ใช้รำข้าว แล้วก็ข้าวโพดบด กากถั่ว แล้วก็เสริมโปรตีนจากปลาป่นกับจุลินทรีย์ ขวัญพยักหน้าอย่างตั้งใจฟัง หนูต้องผสมเองเลยเหรอคะ อืม วันนี้ลองดู แล้วพรุ่งนี้ค่อยให้ทำเอง เขาเทส่วนผสมลงในถัง ใช้ไม้พายขนาดใหญ่คนให้เข้ากัน ฝุ่นจากรำข้าวฟุ้งขึ้นมาจนขวัญเผลอยกมือปิดจมูก เดี๋ยวก็ชิน เสียงทุ้มๆเอ่ยเรียบๆ แต่ทำให้เธอเผลอยิ้มออกมา ลุงแสวงไม่ใช่คนพูดมาก แต่กลับทำให้เธอรู้สึกว่าไม่ได้อยู่เพียงลำพัง หลังจากส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว ลุงแสวงตักแบ่งใส่ถังเล็กๆ แล้วยื่นให้เธอ ถือไปหว่านในสระ เดินชิดขอบสระหน่อยนะ ระวังเซ ขวัญพยักหน้ารับถังมาอย่างระมัดระวัง เธอเดินไปที่ขอบสระ ค่อยๆหยิบอาหารเวลา ค่อยๆหยิบอาหารปลาโปรยลงน้ำ เห็นฝูงปลาตะเพียนและปลานิลแหวกว่ายกันขึ้นมากิน แต่พอเดินเข้าไปอีกนิด เท้าของเธอกลับเหยียบโดนพื้นดินที่ชื้นแฉะ อ่ะ ขวัญเผลอเซไปด้านข้าง ถังอาหาร ถังอาหารปลาเอียงจนเกือบหก แต่ก่อนที่เธอจะเสียหลักไปมากกว่านี้ มือใหญ่ของลุงแสวงก็คว้ามับเข้าที่แขนของเธอทันที ฉันบอกแล้วไงว่าให้ระวัง น้ำเสียงของเขาไม่ได้ดุ แต่ฟังดูเหมือนพ่อที่สอนลูก ขวัญเงยหน้าขึ้นมาสบตาเขาอย่างใกล้ๆ สัมผัสมือที่จับแขนเธอแน่นนั้นทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นมาแบบไม่ทันตั้งตัว เอ่อ ขอโทษค่ะ เขาปล่อยมืออย่างช้าๆ แล้วหันไปมองสระน้ำแทน คราวหน้าต้องตักน้ำ คราวหน้าต้องกะน้ำหนักให้ดี อย่าหว่านแรงเกินไป ขวัญพยักหน้าเบาๆ รับถังมาไว้ในมือใหม่ แล้วตั้งใจโปรยอาหารปลาต่อ ในขณะที่ลุงแสวงยังยืนมองเธออยู่ห่างๆ ดวงตานิ่งสงบ แต่ลึกๆแล้วคล้ายมีบางอย่างเปลี่ยนไปทีละน้อย หลังจากให้อาหารปลาเสร็จ ขวัญยกถังเปล่ากลับไปล้างที่โรงเก็บของ ลุงแสวงเดินตามมาอย่างช้าๆ ดวงตาคมเข้มยังคงจับจ้องที่เธอ เหนื่อยไหม ขวัญหันไปมองเขาก่อนจะส่ายหน้าเบาๆ ไม่ค่ะ แค่ยังไม่ชิน ลุงแสวงพยักหน้า เดี๋ยวตอนบ่ายต้องไปเก็บผักให้เป็ดกิน ถ้าว่างก็ไปด้วยกันนะ ขวัญลังเลเล็กน้อยก่อนจะตอบ ได้ค่ะ แม้จะยังไม่คุ้นเคยกับการทำงานพวกนี้ แต่เธอก็ยังไม่อยากให้ลุงแสวงคิดว่าเธอเป็นภาระ ช่วงบ่าย ขวัญเดินตามลุงแสวงไปที่แปลงผักหลังบ้าน แปลงผักเขียวขจีเต็มไปด้วยผักบุ้ง ผักกาด และต้นกล้วยที่ปลูกไว้สำหรับใช้ในครัวเรือน รวมถึงไว้เลี้ยงเป็ดที่อยู่ท้ายสวน ดึงตรงโคนออกมาแบบนี้ ลุงแสวงโน้มตัวลงดึงผักบุ้งขึ้นจากดิน ยื่นให้ขวัญดูเป็นตัวอย่าง ขวัญทำตาม มือเล็กๆสัมผัสกับดินชื้นๆเป็นครั้งแรก ถึงจะไม่คุ้นเคย แต่ก็ไม่ได้รู้สึกรังเกียจ เคยปลูกผักไหม ไม่เคยค่ะ ขวัญยิ้มเจื่อน แต่เคยปลูกต้นไม้เล็กๆที่ระเบียงคอนโด อืม ที่นี่ไม่ได้เหมือนในเมือง ต้องเรียนรู้อีกเยอะ ค่ะ หนูอยากเรียนรู้ค่ะ เธอตอบเสียงจริงจัง ลุงแสวงมองเธอนิ่ง ก่อนจะก้มลงเก็บผักต่อ ไม่พูดอะไรอีก ตอนเย็น ขวัญช่วยงานในครัว ลุงแสวงกำลังสับฟักทองสำหรับ สำหรับต้มจืด เขาใช้มีดคมๆผ่าฟักทองครึ่ง ผ่าครึ่งฟักทองก่อนจะหันไปมองเธอที่ยืนลังเลอยู่ข้างๆจะช่วยจับมีดก็จับให้มั่น ขวัญรีบรับมีด ขวัญรับมีดมา แต่พอจะลงมือหั่น กลับรู้สึกถึงสายตาของอีกฝ่ายที่มองอยู่ ทำให้เธอเผลอเกร็งจนเกือบเผลอใช้แรงมากเกินไป ระวัง ลุงแสวงเอื้อมมือมาจับมือของเธอไว้ น้ำเสียงนิ่งแต่ฟังดูเป็นห่วง สัมผัสจากมือใหญ่ที่กอบกุมมือเธอเอาไว้ ทำให้ขวัญเผลอกลั้นหายใจไปชั่วขณะ เข้าใจแล้วค่ะ เธอพยายามตั้งสติ แล้วเริ่มลงมือหั่นต่อช้าๆ ลุงแสวงปล่อยมือออก แล้วกลับไปนั่งนิ่งๆ แต่เธอกลับรู้สึกว่าห้องครัวเล็กๆนี้เริ่มอบอุ่นขึ้นอย่างประหลาดใจ หลังจากอาหารเย็นผ่านไป ขวัญช่วยล้างจานก่อนจะเดินออกมานั่งที่แคร่ไม้หน้าบ้าน ลมเย็นๆพัดมาเบาๆ ดวงจันทร์ลอยเด่นอยู่กลางฟ้า คืนนี้อากาศดีนะคะ เสียงทุ้มดังขึ้นจากด้านหลัง ลุงแสวงเดินออกมายืนกอดอกมองท้องฟ้า ที่นี่เงียบดี ค่ะ เงียบกว่าที่หนูเคยอยู่เยอะเลยค่ะ เขาเหลือบมองเธอ อยู่ได้ไหม ขวัญเงยหน้าขึ้นมาสบตาเขา ยิ้มบางๆ อยู่ได้ค่ะ คำตอบของเธอทำให้ ทำให้ลุงแสวงพยักหน้ารับ ก่อนจะหันไปมองท้องฟ้าต่อโดยไม่พูดอะไรอีก แต่ขวัญกลับรู้สึกได้ว่าการใช้ชีวิตที่นี่อาจจะไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เธอเคยคิด รุ่งเช้าแสงแดดอ่อนๆ ส่องผ่านหน้าต่างกระท่อมไม้หลังเล็ก ขวัญตื่นขึ้นมาพร้อมกับเสียงไก่ขัน เธอใช้ชีวิตที่นี่มาได้หลายวันแล้ว และเริ่มปรับตัวเข้ากับกิจวัตรประจำวันต่างๆของลุงแสวง เธอเดินออกจากห้อง ลมยามเช้าพัดโชยมากระทบผิวเย็นๆ กลิ่นดินชื้นหลังฝนตกเมื่อคืนทำให้รู้สึกสดชื่น ลุงแสวงนั่งอยู่ที่แคร่หน้าบ้าน กำลังลับมีดไปพลางมองออกไปยังสระน้ำที่มีอายน้ำลอยอ่อนๆ บรรยากาศเงียบสงบ ตื่นแล้วก็มาช่วยกันต้มน้ำสิ เสียงทุ้มเอ่ยขึ้นโดยไม่ต้องเงยหน้ามอง ขวัญพยักหน้า ได้ค่ะ เช้าวันนั้นเธอได้ลองทำกับข้าว เธอได้ลองทำข้าวต้มเป็นครั้งแรก ใส่น้ำพอประมาณ ไม่ต้องเยอะเกินไป เดี๋ยวจะเละ ลุงแสวงยืนกอดอกมองเธออยู่ใกล้ๆ ขวัญค่อยๆตักข้าวใส่หม้อ ตั้งไฟอ่อนๆ คนคอยคนเป็นระยะ เคยทำให้ใครกินไหม ไม่เคยค่ะ เธอตอบตรงๆ แต่หนูเคยซื้อให้คนอื่นกิน ลุงแสวงหัวเราะเบาๆในลำคอ งั้นวันนี้ลองทำเองละกัน ขวัญตั้งใจทำตามที่เขาบอก หั่นหมูใส่ต้นหอม ปรุงรสไปตามที่เขาแนะนำ จนกระทั่งกลิ่นหอมของข้าวต้มลอยคลุ้งไปทั่วครัวเล็กๆ เมื่อเสร็จแล้ว เธอตักใส่ถ้วยแล้วยื่นให้ลุงแสวงลองชิม เขารับถ้วยไปก่อนจะตักขึ้นมาเป่าเบาๆ แล้วลองชิมคำแรก ขวัญยืนมองด้วยความลุ้น ใช้ได้ เพียงคำเดียวของเขาทำให้เธอยิ้มกว้างออกมา แสดงว่าอร่อยใช่ไหม ลุงแสวงไม่ตอบแต่ยกถ้วยขึ้นมากินอย่างเงียบๆ ขวัญอดขำไม่ได้ ท่าทางแบบนั้น เธอไม่รู้ตัวเลยว่าการได้เห็นเขากินอาหารที่เธอทำเองกับมือ ทำให้หัวใจของเธอรู้สึกพองโตแปลกๆ ช่วงบ่าย ฝนเริ่มตั้งเค้า ขวัญกับลุงแสวงเดินไปท้ายสวนเพื่อเก็บฟืนไว้ใช้ในการทำอาหารในวันต่อไป ถ้าฝนตกหนูต้องรีบเก็บฟืนให้หมดก่อนมันเปียก เข้าใจแล้วค่ะ เธอเร่งมือแต่ท้องฟ้ากลับมืดลงอย่างรวดเร็ว ลมแรงพัดผ่านยอดไม้สูง ขวัญรีบกลับบ้านได้แล้ว ลุงแสวงหันไปเร่ง แต่ขวัญยังเก็บฟืนในอ้อมแขนอยู่ ทันใดนั้นเม็ดฝนก็ตกลงมากระทบลงมา หยดแรก สองหยด ก่อนจะกลายเป็นสายฝนหนักขึ้นเรื่อยๆ เร็วเข้า ขวัญรีบวิ่งตามเขาไป แต่พื้นดินดันลื่น ร่างเธอเซไปข้างหน้า ฟืนกระจัดกระจายเต็มพื้น ยังไม่ทันที่เธอจะตั้งหลัก ลุงแสวงก็ก้าวมาพยุงตัวเธอไว้ มือใหญ่คว้าแขนของเธอแน่น บอกให้รีบก็ยังชักช้า ขวัญก้มหน้านิ่ง ขอโทษค่ะ ลุงแสวงถอนหายใจเบาๆ ก่อนจะก้มลงเก็บฟืนแทนเธอ มือของเขาหยาบกร้านจากการทำงานหนัก แต่กลับมีความสุขอย่างน่าประหลาดใจ ไปเถอะ เขาพูดเสียงนิ่ง ก่อนจะดึงมือของเธอให้เดินตามกลับไปยังบ้าน ท่ามกลางสายฝนที่เริ่มโปรยปรายหนักขึ้น ขวัญเผลอจับมือของเขาแน่นโดยไม่รู้ตัว ใจของเธอเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ จนแทบจะกลบเสียงฝน เสียงฝนกระทบหลังคาไม้ดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ขวัญกับลุงแสวงเดินลุยฝนกลับมาถึงกระท่อม มือของเธอยังคงจับมือเขาแน่นโดยไม่รู้ตัว รีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเดี๋ยวจะไม่สบาย เสียงทุ้มเอ่ยขึ้นเรียบๆ ขวัญสะดุ้งก่อนจะปล่อยมือออกจากเขาอย่างรวดเร็ว หัวใจเต้นแรงแปลกๆ เธอพยักหน้าเบาๆ และรีบวิ่งเข้าไปในห้อง เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดแห้ง เมื่อออกมาอีกทีลุงแสวงนั่งอยู่หน้าเตาถ่าน กำลังต้มน้ำขิงในหม้อเล็กๆ กลิ่นหอมอ่อนๆ ลอยคลุ้งไปทั่ว มากินนี่สิ ขวัญเดินเข้าไปนั่งลงข้างๆ รับถ้วยน้ำขิงอุ่นๆจากมือเขาและจิบอย่างช้าๆ รสชาติขมปนหวานทำให้ร่างกายอบอุ่นขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ ลุงแสวงไม่ตอบอะไรแต่เพียงนั่ง เพียงแค่นั่งมองฝนที่ยังตกต่อเนื่อง ขวัญก็เงียบไปด้วย ปล่อยให้บรรยากาศสงบล้อมรอบตัวของพวกเขา ค่ำคืนที่เงียบเหงา หรืออาจไม่เงียบอีกต่อไป หลังจากฝนหยุดตก ขวัญออกมานั่งที่แคร่หน้าบ้านอีกครั้ง สายลมเย็นพัดโชยมา เธอมองออกไปยังสระน้ำที่เงียบสงบ มีเพียงแสงจันทร์สะท้อนผิวน้ำเป็นประกาย เสียงฝีเท้าดังขึ้น ลุงแสวงเดินมานั่งข้างๆ นอนไม่หลับเหรอ ค่ะ ขวัญตอบเบาๆ คิดอะไรอยู่ เธอนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดขึ้น ชีวิตหนูเปลี่ยนไปเยอะนะคะ ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ ลุงแสวงพยักหน้าอย่างช้าๆ ชีวิตมันเป็นแบบนี้แหละ บางทีเราก็ต้องปรับตัว ลุงเคยเสียใจเรื่องอะไรที่สุดไหมคะ คำถามของเธอทำให้ลุงแสวงเงียบไปชั่วขณะ ก่อนจะตอบเสียงเรียบ เคย ขวัญรอฟัง แต่เขาไม่ได้พูดอะไรต่อ เธอจึงไม่กล้าถามต่อเช่นกัน ความเงียบปกคลุมระหว่างพวกเขาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้กลับเป็นความเงียบที่ไม่ได้ทำให้เธอรู้สึกอึดอัด ตรงข้ามกันมันกลับรู้สึกอบอุ่นอย่างประหลาด ขวัญก้มลงมองมือตัวเอง ก่อนจะเผลอขยับมือไปใกล้เขาโดยไม่รู้ตัว และในค่ำคืนนั้นเธอก็เริ่มเข้าใจหัวใจของตัวเองมากขึ้น รุ่งเช้า สายหมอกบางๆลอยเหนือสระน้ำ ขวัญเดินออกจากกระท่อมพร้อมกับตะกร้าใบเล็ก วันนี้เป็นวันให้อาหารปลา เธอเริ่มคุ้นชินกับกิจวัตรประจำวันของที่นี่แล้ว ลุง เดี๋ยววันนี้หนูผสมอาหารปลาเองนะคะ ลุงแสวงที่กำลังยืนกอดอกอยู่ข้างกระท่อมเลิกคิ้วมองเธอ ทำเป็นเหรอ หนูลองดูจากที่ลุงทำเมื่อวาน เดี๋ยวลองทำค่ะ ลุงแสวงพยักหน้า ลองดูสิ ขวัญจัดแจงตวงอาหารปลาผสมกับรำข้าว เติมน้ำและใช้มือคลุกให้เข้ากัน เธอลงมือนวดส่วนผสมจนเธอลงมือนวดส่วนผสมจนเข้ากันดีก่อนจะตักให้เป็นก้อนแล้วหย่อนลงน้ำ ฝูงปลาว่ายเข้ามาตอดอาหารที่กำลัง ที่กระจายลงน้ำเป็นฝูงใหญ่ ขวัญยิ้มออกมาอย่างภูมิใจ เป็นไงคะ ลุง ผ่านไหม ลุงแสวงยืนมองอยู่เงียบๆ ก่อนจะพยักหน้า ใช้ได้ ขวัญยิ้มกว้าง แบบนี้หนูก็ช่วยลุงได้อีกแรงแล้วสินะคะ ถ้าไม่ขี้เกียจเสียก่อนนะ ขวัญย่นจมูกใส่เขา ไม่ขี้เกียจหรอกค่ะ ลุงนี่ชอบดูถูกหนูจัง ลุงแสวงหัวเราะเบาๆ ไม่ได้ดูถูก ก็แค่พูดตามความเป็นจริง ขวัญแกล้งทำหน้าบึ้งก่อนจะหยิบอาหารปลาขึ้นมา แล้วจู่ๆก็โยนไปใส่แขนเขา ดูถูกหนูดีนัก ลุงแสวงสะดุ้งเล็กน้อยก่อนจะมองรอยเปื้อนอาหารปลาบนแขนตัวเองแล้วส่ายหน้าขำๆ เด็กจริงๆ ขวัญหัวเราะคิกคัก ลุงแสวงไม่ได้เถียงอะไร เพียงแค่ส่งสายตาเหมือนจะบอกว่าแน่ใจเหรอ ขวัญเม้มปากก่อนจะถอนหายใจ ก็ได้ค่ะ ดื้อนิดหน่อย ลุงแสวงยิ้มมุมปากบางๆ ก่อนจะก้มหน้าลงถอนหญ้าต่อ ขวัญมองเขาอย่างเงียบๆ หัวใจของเธอเต้นแผ่วเบา ไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ที่เธอเริ่มมองลุงแสวงแตกต่างไปจากเดิม และไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ที่เธออยากอยู่ที่นี่ให้นานขึ้นกว่าเดิม สายลมเย็นพัดผ่านสระน้ำ แสวงยืนเท้าแขนกับราวไม้ มองดูฝูงปลาที่กำลังแหวกว่ายอยู่ในน้ำอย่างเงียบๆ ดวงตาลึกซึ้งคู่นั้นไม่ได้จ้องแค่ผืนน้ำ แต่เหมือนกำลังครุ่นคิด คิดถึงอะไรบางอย่าง เสียงฝีเท้าเบาๆ ดังขึ้นจากด้านหลัง ขวัญเดินเข้ามาหยุดยืนอยู่ข้างเขา ลุง อืม หนูจะกลับกรุงเทพแล้วนะคะ คำพูดของเธอทำให้มือที่จับราวไม้ของลุงแสวงแน่นขึ้นเล็กน้อย แต่สีหน้าของเขายังคงเรียบเฉย อืม คิดดีแล้วเหรอ ขวัญพยักหน้า แต่ในใจกลับสั่นไหว แม่ให้หนูกลับไปช่วยดูแลร้าน หนูเองก็คิดว่าอาจจะถึงเวลาแล้ว ก็ดี ลุงแสวงพยักหน้าอย่างช้าๆ อยู่ที่นี่คงลำบากสำหรับผู้หญิงคนหนึ่ง ขวัญเม้มริมฝีปากแน่น เธอเงยหน้ามามองเขา แต่ลุงอยู่ได้ ความเงียบปกคลุมระหว่างพวกเขาอีกครั้ง ขวัญก้มหน้ามองมือตัวเอง ก่อนจะตัดสินใจพูดออกมา ลุง เธอเรียกเขาเบาๆ หนูจะไปจริงๆนะคะ ลุงแสวงมองเธอ ดวงตานิ่งสงบแต่ลึกซึ้ง แต่ลึกลงไปมีแววบางอย่างที่เธออ่านไม่ออก อืม ลุงจะไม่รั้งหนูไว้เลยเหรอ ลุงแสวงนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะถอนหายใจแผ่วเบา ถ้าการไปของเอ็งทำให้เอ็งมีความสุข ข้าจะรั้งทำไม ขวัญเม้มปากแน่นจนเจ็บ เธอหันหน้าหนี รู้สึกเหมือนอะไรบางอย่างจุกอยู่ที่อก ค่ะ หนูเข้าใจแล้ว เช้าวันถัดมาขวัญลากกระเป๋าออกจากกระท่อม สัมภาระของเธอมีไม่มากนัก แต่หัวใจกลับรู้สึกหนักหน่วง ลุงแสวงยืนอยู่หน้าบ้าน มองเธออย่างเงียบๆ ลุง ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะคะ เขาพยักหน้า เดินทางดี ๆ ล่ะ ขวัญพยายามยิ้มก่อนจะหันหลังเดินออกไป น้ำตาที่กักไว้มาตลอดเอ่อคลอ แต่เธอไม่อยากให้เขาเห็น แต่ไม่กี่ก้าวออกมา ขวัญ เสียงทุ้มของลุงแสวงดังขึ้น ขวัญชะงัก หัวใจเต้นแรง เธอหันกลับไปมอง เขาเยอะ เขาเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าเธอ มือใหญ่ยกขึ้นมาลูบหัวเธอเบาๆ ข้าไม่ได้รั้งเอ็งไว้ เพราะข้าอยากให้เอ็งเลือก เพราะข้าอยากให้เอ็งเลือกเอง ขวัญเงยหน้าขึ้นมาสบตาเขา ดวงตาของเธอสั่นระริก แล้วถ้าหนูเลือกจะอยู่ล่ะคะ ลุงแสวงมองเธออยู่นาน ก่อนจะยิ้มบางๆ งั้นก็อยู่เป็นเมียข้าเถอะ ขวัญหัวเราะทั้งน้ำตา โผล่เข้ากอดเขาแน่น ลุงแสวงโอบกอดเธอกลับ ร่างของเธอเล็กกว่าเขามาก แต่หัวใจของพวกเขาเต้นเป็นจังหวะเดียวกัน วันเวลาผ่านไป ขวัญไม่ได้กลับกรุงเทพ เธออยู่ที่นี่ ช่วยลุงแสวงเลี้ยงปลา ดูแลไร่ และใช้ชีวิตเรียบง่ายท่ามกลางธรรมชาติ ทุกเช้าเธอตื่นขึ้นมาทำอาหารให้เขา ทุกเย็นพวกเขาก็นั่งมองพระอาทิตย์ตกด้วยกัน และทุกค่ำคืน ขวัญซบอยู่ในอ้อมแขนของลุงแสวง ปล่อยให้หัวใจที่เคยบอบช้ำได้รับการเยียวยาด้วยความรักที่มั่นคงของพวกเขา ความรักไม่ได้เกิดจากคำพูดหวานหู แต่เกิดจากการอยู่เคียงข้างกันในวันที่อ้างว้างที่สุด